สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ สิบห้า เดือนมิถุนายน สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องซิกแนลทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้เลยนะครับ วี ที Market กับ PROMOTION ใหม่ใครสนใจ PROMOTION ดีๆ คลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ Forex for You ครับ เพียงแค่ชวนเพื่อนของนักลงทุนเข้ามาเทรดกับเราในวันนี้ รับทันทีเลย ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ภายใต้ลิงก์ ไอ บี ของนักลงทุนนะครับ เอ ที เอฟ เอ็กซ์ ครับผู้สนับสนุนใหม่เทรดกับเราในวันนี้รับ cashback เงินคืนสูงสุด สองพันห้าร้อย เหรียญเลยทีเดียว ใครสนใจอ่านดูรายละเอียดที่ภาพนี้ก่อนนะครับ หรือไม่ก็แอดไลน์ ไอ ดี เพื่อติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่ได้เลยครับ XM PROMOTION ประจำเดือนโบนัสเงินฝาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์กันเลยทีเดียวครับ บอกไปเลยว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะ สวัสดีนักลงทุนครับ สรุปข่าวเช้ากับกระผมครูเปานะครับ ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวปิดลบไป ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ครับ ปรับตัวปิดลบ ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ NASDAQ ปรับตัวปิดบวก ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดร่วงติดต่อกันเป็นวันที่ ห้า แล้วในวันอังคารที่ผ่านมาครับ เนื่องจากนักลงทุนยังคงกังวลว่าเศรษฐกิจของสหรัฐอาจจะเข้าสู่ภาวะถดถอย หากธนาคารกลางสหรัฐเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดกั้นเงินเฟ้อ โดยนักลงทุนจับตาผลการประชุมนโยบายการเงินของเฟดซึ่งจะมีการแถลงในวันนี้นะครับตามเวลาของสหรัฐหรือว่าช่วงประมาณตีหนึ่งครึ่งตามเวลาประเทศไทยครับ คณะกรรมการเฟดได้เริ่มการประชุมนโยบายการเงินวันแรกเมื่อคืนนี้นะครับแล้วก็จะแถลงผลการประชุมในวันนี้ตามเวลาสหรัฐ ขณะที่นักวิเคราะห์จากหลายสำนักซึ่งรวมถึงนายแจนแฮนซิอุสหัวหน้านักวิเคราะห์ของโกลแมนแซกและก็นายมิเชลเฟโรรีนักวิเคราะห์ของ เจ พี Morgan ต่างก็คาดการเอาไว้ว่าธนาคารกลางสหรัฐจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมรอบนี้ และจะยังคงปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ อีกครั้งในการประชุมเดือนกรกฎาคมครับ Fed Watch ทู ของ ซี บี Group บ่งชี้ว่าขณะนี้นักลงทุนให้น้ำหนัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมรอบนี้ ซึ่งจะเป็นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่รุนแรงที่สุดนับตั้งแต่ช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เพื่อสกัดกั้นการพุ่งขึ้นของเงินเฟ้อครับนี่คือสถานการณ์ในตลาดหุ้นจะสังเกตเห็นว่าก็ไม่ได้ปิดลบอะไรมากมายนะครับนักลงทุนแต่ว่าโดยภาพรวมก็ยังลงอยู่ สะท้อนให้เห็นเลยว่าตลาดเนี่ยยังมีการขานรับกับข่าวดังกล่าว ส่วนราคาน้ำมันดิบครับเรามาดูกันเมื่อคืนนี้ก็มีการปรับตัวแข็งค่าพุ่งทะยานทำไฮใหม่ แต่ท้ายที่สุดแล้วครับนักลงทุนการปรับตัวอ่อนค่ากลับลงมาเนี่ยลึกกว่าเดิมอีกเกิดอะไรขึ้นมาดูกันครับ สัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัส ดับเบิลยู ที ไอ ตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงในวันอังคารที่ผ่านมาเนื่องจากนักลงทุนกังวลว่าการที่ธนาคารกลางสหรัฐมีแนวโน้มปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแรงอาจจะส่งผลกระทบต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจและความต้องการการใช้น้ำมันครับ คณะกรรมการเฟดนะครับมีกำหนดแถลงการประชุมในวันนี้ตามเวลาสหรัฐหรือว่าเช้าตรู่ของวันพรุ่งนี้ตามเวลาประเทศไทย นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็มองนะครับว่าดอกเบี้ยน่าจะขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนมันอาจจะไปกระทบกับในส่วนของตัวภาคการผลิตต่างๆครับสัญญาน้ำมันดิบเนี่ยก็ยังมีการได้รับแรงกดดันจากรายงานที่ว่านายรอนไวเดนประธานคณะกรรมาธิการด้านการเงินแห่งวุฒิสภาสหรัฐมีแผนเสนอกฎหมายเรียกเก็บภาษีส่วนเพิ่มจากกำไรส่วนเกินของบริษัทน้ำมันโดยจะเรียกเก็บภาษีดังกล่าวในอัตรา ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากบริษัทน้ำมันและก็ก๊าซที่มีรายได้ปีละมากกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ครับนักทุนตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกข่าวหนึ่งที่สร้างแรงกดดันขณะที่นักทุนนะครับจับตาดูการเปิดเผยตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบจากสำนักงานกระทรวงสารสนเทศด้านพลังงานของรัฐบาลสหรัฐหรือว่า อี ไอ เอ ในวันนี้ตามเวลาประเทศไทยก็คือช่วง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับตรงนี้สำคัญครับนักทุนเพราะว่าถ้าเกิดว่าตัวสต็อกน้ำมันดิบมีการปรับตัวสูงขึ้นก็จะส่งผลลบต่อราคาน้ำมันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาปิดท้ายกันที่ข่าวสารของราคาทองคำกันเลยครับราคาทองคำคือที่ผ่านมาก็ปิดลบกันไปนะฮะ สิบแปดจุดสาม เหรียญกันเลยทีเดียวโดยได้รับแรงกดดันจากการที่ดอลลาร์ยังคงแข็งค่ารวมถึงความกังวลที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐอาจจะต้องมีการเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดกั้นเงินเฟ้อครับและนี่ก็คือสถานการณ์ทั้งหมดที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟังสวัสดีครับ